เอาคิกซี่ไปแล้ว สวยครับ
Blood.
เอามันเข้ามาทำไมอ่ะ
Defeated.
โอ้ยสวยครับลิเลียลิเลียลิเลียสวยเก่งมาก เย้โอ้ได้ด้วยโอ้คุณแก๊กคุณเก่ง โอ้ยอาดูอินเข้ามาอีกแล้วอาดูอินเข้ามาแล้วอาดูอินตาย เออ double kill มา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  อ้าว อ้าว ชิปัดโอ้ยแพนด้ามาแพนด้ามาแพนด้ามา เออ เนียน สวยสวย สวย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 
You have defeated an enemy.
ไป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 มันไม่ตายทำไมมันไม่ตายมันมีดูดเลือด
Been defeated.
อ่ะลาดไปลาดไป โอเค เฮ้ยมันเกิดป่ะมันเกิดมีของเกิดป่ะ สวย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 
Double kill. Ally has been defeated.
สวยอ่ะกอดกิ้ว กอดกิ้วไปกอนหนึ่งไปกอนหนึ่ง แพนด้าเกิดนะคอสเกิดลองตายหมดจะตายถอย โอ้โหปากโอ้โหปากเกือบโดนคิกที่สอย
An ally has been defeated.
อ้าว ระวังนะสถานการณ์บ่สู้ดี
Enemy has been defeated.
สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีแปลกๆนะ แปลกๆแล้วนะ อ้าว
Ultimate.
แปลกๆแล้วนะเพื่อน
An ally has
ถอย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 ขอร้อง ถอย
Enemy double kill.
ช่วยด้วยเพื่อน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แง แง แพ้แบบไม่ควรแพ้ มีของเกิดปะ สวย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  สวยอ่ะกอดกิ้ว เอ้ยเห็นปะใส่ชุดแต่งงานแล้วมาว่ะ